ความเจ็บแสบกลางอกของคุณตาคนหนึ่งกลายเป็นสัญญาณเตือนโรคหายากที่ใครก็คาดไม่ถึงนี่คือเรื่องราวที่อาจเปลี่ยนวิธีมองปัญหาเล็กน้อยในชีวิตไปตลอดกาล เชื่อหรือไม่อาการจุกเสียดแน่นท้องหลายคนคิดว่าเป็นเพียงโรคกระเพาะหรือกินอิ่มเกินไปเท่านั้น แต่สำหรับคุณตา Ed Langevin ผู้เกษียณอายุที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับหลานๆและครอบครัวกลับต้องเผชิญกับปัญหานี้ จนชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2024 ทุกมื้ออาหารกลายเป็นฝันร้าย เขามีอาการแสบร้อนกลางอกตลอดเวลากินอาหารได้น้อยลงจนน่าตกใจ ทั้งที่เคยทานแซนด์วิชทั้งชิ้นได้สบายๆตอนนี้แค่ชิ้นเล็กๆ ก็รู้สึกอิ่มจุกจนไม่กล้าทานต่อบางวันถึงกับคลื่นไส้กลัวการกิน เพราะรู้ว่ามันทำให้เขาเจ ฮอบอดมากน้ำหนักลดไปกว่า 9 กิโลกรัมภายใน 3 เดือนเท่านั้น ผมไม่คิดว่าจะรอดด้วยซ้ำ คุณตาเอ็ดเล่าให้ CBS News ฟังอย่างหมดอาลัย ผมรู้สึกไม่ดีเลยจริงๆ ใช้เวลาแทบทั้งวันนอนอยู่ในห้องรับแดด ไม่มีกำลังใจจะทำอะไรทั้งนั้น สุดท้ายคุณหมอประจำตัวได้ตรวจร่างกายทุกอย่าง ตั้งแต่ตับอ่อนยันตับแต่ยังหาไม่เจอว่า ต้นตอคืออะไรท้ายที่สุด เดือนพฤษภาคม 2024 แพทย์พบคำตอบจากการสแกนช่องท้อง คุณตาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคหายากที่ชื่อว่า mesenteric ischemia ซึ่งแพทย์บอกว่าแทบไม่เคยเจอในผู้ป่วยมาก่อนด้วยซ้ำชื่อโรคนี้ฟังดูน่ากลัวเพราะจนถึงจุดนี้คุณตาเอ็ดเองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยยิ่งอ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ยิ่งใจเสีย ผมตัดสินใจผิดที่ไปค้นใน Google แล้วก็ยิ่งกลัว เพราะบทความบอกเป็นเชิงเดียวกันหมดว่า ผมจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว เขาเล่าให้ฟัง แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญที่เขาไปพบให้คำแนะนำว่าอย่าไปใส่ใจกับข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมากนัก หมอพูดเลยว่าอย่าดูเลยครับ เราจะรักษาคุณเอง ผมก็เริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้งครับ โรค mesenteric ischemia คืออะไร อธิบายแบบง่ายๆโรคนี้คือภาวะที่หลอดเลือดแดงที่นำเลือดไปเลี้ยงลำไส้เล็กเกิดการตีบหรืออุดตัน ทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนนี้ไม่เพียงพอโรคนี้มีทั้งแบบเฉียบพลันและเรื้อรัง ถ้าเป็นเฉียบพลันมักเกิดจากลิ่มเลือดอุดตันทันทีส่วนแบบเรื้อรังจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปจากไขมันที่สะสมในเส้นเลือดหากละเลยไม่รักษาแบบเรื้อรังก็รุนแรงจนกลายเป็นแบบเฉียบพลันได้ เช่นกันและที่สำคัญคืออาการจะรุนแรงจนเกิดภาวะแทรกซ้อน ตั้งแต่ปวดท้องเรื้อรังทุพโภชนาการไปจนถึงอวัยวะล้มเหลวหรืออันตรายถึงชีวิต สำหรับกรณีของคุณตาเอ็ดเป็นประเภทที่ 2 หรือโรคเรื้อรังคุณหมอเกบรีเอล วอลส์แห่งสถาบันหัวใจบลูม Cardiovascular Institute อธิบายว่าอาการของคุณตาค่อนข้างรุนแรงผู้ป่วยที่เป็นมานานมักหมดแรงไม่มีความสุขกับการกินน้ำหนักลดลงมาก และมีผลกับทั้งสุขภาพจิตและชีวิตประจำวัน กินอะไรไม่ได้น้ำหนักลดทุพโภชนาการสภาพจิตใจ ก็ย่ำแย่คนไข้บางคนถึงกับหมดความหวังในชีวิตเลยก็มี นี่คือจุดที่หลายคนอาจลืมนึกถึง การอดอาหารอย่างยาวนานไม่ใช่แค่ปัญหาร่างกาย แต่จิตใจก็พังทลายไปด้วย รักษาอย่างไร แต่ข่าวดีก็คือแม้โรค mesenteric ischemia จะฟังดูน่ากลัวแต่การรักษากลับไม่ซับซ้อนเหมือนที่คิดในเดือนมิถุนายน 2024 คุณ